อ่ามามาทำการบ้านกันดีกว่าก่อนนอนนะ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า สิงหานะ เวลาก็ประมาณ สี่ทุ่มแล้วอ่ะมาทำการบ้านกัน วันนี้เซตก็ปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามจุดสามแปด จุดนะ บวกขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ จุด ก็เลยมาดูว่า เอ๊ะ ลองมาทำการบ้านเล่นๆว่าวันนี้เนี่ย มีตัวไหนที่เข้าอยู่ในกลุ่มของ Top Gainer บ้าง ก็ลองมาทำการบ้านประมาณ หก ตัวแรกเนอะที่อยู่ในกลุ่มของ Top Gainer Top Gainer ก็คือหุ้นที่มีการขึ้นไปสูงสุดของวันเนอะปิดตลาดที่จุดสูงสุดของวันก็คือ วันนี้ก็มีตัว SABUY เนอะ SABUY ก็ปิด ceiling เลยก็วันนี้ปิดที่ ศูนย์จุดห้าห้า บวกขึ้นมา สิบสาม จุด ก็บวกขึ้นมา สามสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองคือ SCAP SCAP เนี่ยก็ปิดที่ หนึ่งจุดห้าสาม บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามหก สตางค์ก็คือปิดที่ สามสิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามคือ เค ซี เค ซี นี่คือต่ำกว่า สิบ สตางค์เนอะก็คือปิดที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เก้า ก็คือบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สอง เนอะบวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สี่คือ MIT MIT ก็ปิดที่ ศูนย์จุดสองเก้า บวกขึ้นมา หก สตางค์บวกขึ้นมาคิดเป็น ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ห้าคือ AMANAH AMANAH ก็ Leasing นะ ก็ปิดที่ หนึ่งจุดสองสอง บวกขึ้นมา ยี่สิบสี่ สตางค์ บวกขึ้นมา ยี่สิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อไปตัวถัดมาก็คือ BYD BYD ก็คือปิดที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ บวกขึ้นมา สิบเจ็ด สตางค์ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือบวกขึ้นมา ยี่สิบจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะมี หก ตัวนี้นะที่เข้าเกณฑ์ใน Top Gainer อ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำการบ้าน การบ้านเราคือขอตัวที่มีราคามากกว่า ยี่สิบ สตางค์เนอะ ดังนั้นก็เลยขอทำสัก ห้า ตัวก็คือมี SABUY SCAP MIT AMANAH แล้วก็ BYD นะ งั้นไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลย อ่ามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะ ก็เป็น SABUY เนอะ SABUY ตอนนี้แล้วก็เราก็ลองตีฟิโบนัชชีนะ ตอนนี้ก็คือ SABUY เนี่ยติดอยู่ในกรอบประมาณ สี่สิบแปด สตางค์จนถึง ห้าสิบเจ็ด สตางค์นั่นเองนะในกรอบนี้ คือใครที่มี SABUY ของเพิ่งเข้าไปวันนี้ก็ระวังจุดตรงบริเวณ สี่สิบแปด สตางค์เนอะ ถ้าไม่ต่ำกว่าก็มีแนวโน้มที่จะไปต่อ โดยเฉพาะยิ่งถ้าทะลุตรง ห้าสิบเจ็ด สตางค์ก็อาจจะไปตรงบริเวณ เอ่อ หกสิบสาม สตางค์ถึง หกสิบหก สตางค์ ยิ่งถ้ายืน หกสิบหก สตางค์ได้มีลุ้นที่จะไปต่อในกรอบ เจ็ดสิบห้า สตางค์เนอะ ดังนั้นจุด stop loss ของ SABUY คือสำหรับคนที่เพิ่งเข้าไปก็คือ สี่สิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุ หกสิบหก สตางค์ได้มีลุ้นไปต่อ แต่เป้าแรกคือ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะ โอเค อ่า มาที่ตัวที่สองก็คือ SCAP SCAP ชื่อเต็มๆของเขาก็คือศรีสวัสดิ์แคปิตอลนะ อ่า วันนี้ก็คือสีเอ่อ SCAP ก็ปิดที่ หนึ่งจุดห้าสาม สตางค์นะ ตอนนี้ใครที่เพิ่งมีอยู่ก็ระวังตรงบริเวณ หนึ่งจุดสามเจ็ด หนึ่งจุดสามแปด ดีๆ ถ้าไม่หลุด เอ่อ หรือจำง่ายๆก็ หนึ่งจุดสามห้า เนอะ ถ้าไม่หลุด เอ่อ หนึ่งจุดสามห้า ก็ไม่ต้อง stop loss ก็ได้ นะ แนวรับสำคัญก็คือ หนึ่งจุดสามเจ็ด นั่นแหละ จุด stop loss ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ถ้าผ่าน หนึ่งจุดหก ได้ก็มีลุ้นไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะ อ่ะ ไปทีละเป้านะ SCAP ก็ใครจะรับก็อย่าให้หลุด หนึ่งจุดสามห้า นะ ถ้าไม่หลุด หนึ่งจุดสามห้า มีลุ้นที่จะไปต่อประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด นั่นเอง โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปที่ตัวถัดไป ถัดไปเป็นตัวที่สามคือ MIT นะ หรือชื่อของเขาก็คือ เอ็ม เอฟ ซี Industrial REIT นะ ก็คือเป็นกลุ่ม REIT อ่าฮะ วันนี้ก็ปิดที่ ยี่สิบเก้า สตางค์ ตอนนี้ก็คือคงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ ยี่สิบสอง สตางค์ถึง สามสิบสี่ สตางค์ ใครที่เพิ่งเข้ามา เพิ่งซื้อไปวันนี้ก็ระวังตรงบริเวณ ยี่สิบห้า สตางค์ดีๆนะ ถ้าไม่หลุด ยี่สิบห้า สตางค์ก็มีลุ้นที่จะไปต่อนะ อ่า ถ้าไม่หลุดประมาณ ยี่สิบห้า สตางค์ ยี่สิบหก สตางค์ก็มีลุ้นไปต่อ Target ของ MIT ก็ประมาณ สามสิบสี่ สตางค์ หากผ่านไปได้ก็ถึง สี่สิบ สตางค์เลย นะ ก็ค่อยๆดูเป็น step ก็คือเป้าของวันพรุ่งนี้ก็คาดว่าประมาณสัก สามสิบสี่ สตางค์นะ นั่นเอง แต่ถ้าหลุด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สตางค์ก็ไปก่อนก็ได้นะ โอเค ตัวถัดมาก็เป็นของ AMANAH Leasing นะ ก็คือ Amanah นั่นเอง Amanah วันนี้ก็ปิดที่บาท ยี่สิบสอง สตางค์ ตอนนี้ติดแนวต้านที่ หนึ่งจุดสองสาม ถ้าผ่าน หนึ่งจุดสองสาม ไปได้ก็มีลุ้นไปต่อแถวบริเวณ หนึ่งจุดสี่ เลย แถวแถวบริเวณนั้นเนอะ ตอนนี้ Amanah ถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งจุดสองสาม ก็คงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ บาท หก สตางค์ถึงบาท ยี่สิบสาม สตางค์นั่นเองโดยประมาณเนอะ ถ้าหลุดบาท หก สตางค์ บาท สี่ สตางค์ ใครมีอยู่ก็ต้อง stop นะ ถ้าไม่หลุดก็ ยังถือลุ้นได้ จุดสำคัญคือ หนึ่งจุดสองสาม ถ้าผ่านได้ เหมือนกับว่าถ้าพรุ่งนี้เปิดมา หนึ่งจุดสองสาม เลยก็มีลุ้นไปทดสอบประมาณ หนึ่งจุดสาม ห้า หนึ่งจุดสามแปด ถึง หนึ่งจุดสี่ ประมาณนั้นเลยแถวๆนั้น นะสำหรับ AMANAH ก็คือเป็นเส้น Fibo อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นั่นเองนะ ถ้าผ่านหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งจุดสองสาม ได้ก็มีลุ้นทดสอบประมาณ หนึ่งจุดสามแปด หนึ่งจุดสี่ ก็คือบริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของเส้นฟิโบนัชชีนั่นเอง โอเค อ่ะ ไปที่ตัวสุดท้ายของวันนี้ ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือเป็นตัว BYD นะ BYD ตอนนี้ก็คือปิดที่หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์นะ ตอนนี้ติดแนวต้านตรงบริเวณหนึ่งบาทสามสตางค์ที่ คุยกันไปเมื่อเช้านี้นะ ก็ถ้าผ่านหนึ่งบาทสามสตางค์หรือวันพรุ่งนี้เปิดมายืนหนึ่งบาทสามสตางค์ได้เลย ก็เป้าหมายถัดไปของตัว BYD ก็คือบริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นั่นเอง และหากผ่าน หนึ่งจุดหนึ่งสอง ไปได้ก็ อาจจะไปถึงประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด เลยนะ แถวๆนั้น หนึ่งจุดสอง อัพแน่ๆ ถ้ายืน หนึ่งจุดศูนย์สาม ได้ แต่หากหลุด เอ่อ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยืนไม่ได้ หากหลุด ศูนย์จุดแปดเก้า หรือ ศูนย์จุดแปดแปด แถวๆบริเวณนั้นนะ ก็คือต่ำกว่า เก้าสิบ ตังค์ ใครที่เพิ่งเข้ามาวันนี้ก็อาจจะต้อง stop loss ไปก่อนนะ ตรงบริเวณ ศูนย์จุดเก้า แปดเก้า ศูนย์จุดแปดแปด เนี่ย ก็เป็นจุด stop loss สำหรับคนที่เพิ่งซื้อไปวันนี้นะ พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันว่า BYD จะเปิดเหนือ หนึ่งจุดศูนย์สาม ได้ไหม ถ้าเปิดแล้วยืนบริเวณ หนึ่งจุดศูนย์สาม ได้ แปลว่า target ถัดไป BYD อยากจะไปแถวบริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ถึง หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะ ยิ่งถ้าผ่าน หนึ่งจุดหนึ่งแปด ได้ target ถัดไปก็ หนึ่งจุดสองเจ็ด นั่นเอง อันนี้คือใช้หลักของ Fibonacci ล้วนๆเลยนะ อืม ก็ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ลองทำการบ้านกันเพิ่มเติมนะ อันนี้ก็คือมา ให้ข้อมูลเฉยๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจ นั่นเอง ก็ลองเลือกดู ลองทำการบ้านเพิ่มเติม อันนี้เดาล้วนๆ ไม่มีฝีมือนะ <laughs> ก็ลองดู ลองดูก็ ถ้าชอบ ก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ไปนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันนะ ก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์นะ แล้วถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาตอบผ่านทางคลิปให้อีกทีนึง หรืออาจจะรีพายในนี้ไปเลยนะ โอเค งั้นวันนี้ทำการบ้านประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่ โอเค บ๊ายบาย